ปิดไมค์เลยค่ะ
โอเคค่ะ
ปิดไมค์เลยค่ะ คุณครูบีจะแชร์หน้าจอให้เด็กๆแล้ว วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องของการ ตั้งบวกมีการทดนะคะ ตอนที่1นะคะ ในเรื่องนี้นะคะ ตัวชี้วัดก็คือค1.1 ป3/5 คือเราจะต้องหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์ แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกิน 100,000 และ0นั่น เรามาดูนะคะ สาระความรู้ในเรื่องนี้นะคะ ก็คือการหาผลบวกจำนวน2จำนวนโดยการตั้งบวกต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน โดยเริ่มจากหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันและหลักหมื่นตามลำดับ ถ้าผลบวกในหลักใดครบ10หรือมากกว่า10ให้ทดจำนวนที่ครบ10ไปรวมกับผลบวกในหลักถัดไปทางซ้าย แสดงว่าวันนี้เราต้องมีผลบวกที่ครบ10นะคะ หรือมากกว่า10เราจะต้องเอาไปบวกในหลักถัดไปนะคะ วันนี้ เราก่อนที่เราจะเข้าสู่หนังสือเรียนและแบบฝึกหัดนะคะ ปิดไมค์ให้คุณครูด้วยนะคะ คนที่เพิ่งเข้ามา เด็กๆดูนะคะ ประชากรนะคะ ผู้ชายมีจำนวน 2,672 คน ประชากรผู้หญิงมีจำนวน 2,414 คน ถ้าแบบนี้คุณครูบีอยากจะรู้ว่าประชากรผู้ชายและประชากรผู้หญิงมีทั้งหมดกี่คน ครูบีจะต้องเอามาทำไมกันคะ มาบวกมาลบมาคูณหรือมาหารคะลูก ครูบีจะต้องเอามาทำไมกันคะ
บวกกันค่ะ
บวกครับ
ขอบคุณค่ะ เอามาบวกกันนะคะ คุณครูก็จะได้ 2,672 บวกกับ 2,414 นะคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมหรือเท่ากับเท่าไรนะคะเรามาดูวิธีการคิดนะคะ อันนี้คือประโยคสัญลักษณ์ นำประโยคสัญลักษณ์มา เอาตัวเลขแต่ละตัวมาตั้งหลักแต่ละหลัก เวลาทำจริงๆแล้วเราไม่ต้องใส่คำว่าหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแบบนี้ แต่อันนี้ครูบีใส่มาเพื่อให้เด็กๆรู้ว่าแต่ละหลักแต่ละตัวอยู่ในหลักใดนะคะ เราเอาตัวเลขมาใส่นะคะ ตัวเลข 2,672 ใส่ให้ตรงหลัก แล้วก็ 2,414 และที่สำคัญอย่าลืมเครื่องหมายบวก เด็กๆต้องขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ ต่อมาเอาหลักหน่วยกับหลักหน่วยมาบวกกัน 2 หน่วยบวก 4 หน่วยเท่ากับเท่าไหร่คะ
2 บวก 4 เป็น
6 ครับ
6 ถูกต้องค่ะ ต่อไป 70 บวก 10 เท่ากับเท่าไหร่คะ
80
4
80 ถูกต้องค่ะ ต่อไป 600 บวก 400
พันใส่ศูนย์เข้าไปแล้วก็
10 ค่ะ
เป็น 1,000 ก็คือ
มาหนึ่ง
6 บวก 4 เป็น 10 ใส่
ศูนย์ครับ
0 ทด 1
0 ทด
หนึ่งครับ
1 ตรงเลข 6 หรือทด 1 ตรงเลข 2 ในหลักพัน
เลข2 หลักพันค่ะ
เลขสองในหลักพัน
สองในพัน
เห็นไหมคะ คุณครูบีใส่ทดและที่เลข 2 นะคะ บนเลข 2 ต่อไป หลักพันมาบวกกันก็เป็น2 บวกทด 1 เป็น
สาม
3 3 บวกกับ 2 เป็น
5,000
5 บางคนนะคะอาจจะเอามาก็คือ
5 ค่ะ 4
2 บวก 2 ก่อน แล้วค่อยมาบวกตรงทดตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้าเรากลัวลืมเอามาบวกกันก่อนเลยนะคะ แล้วก็ค่อยมาบวกต่อไป
ได้
เราก็จะได้คำตอบคือ
ไปเลยไปเรียน
มีประชากรทั้งหมดรวมกันคือ
นี่ครับ
5,086 คนนะคะ วิธีทำก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ปิดไมค์ให้คุณครูด้วยนะคะ สรุปว่า วิธีการสังเกตนะคะ ประชากรผู้ชายนะคะมี 2,672 เนี่ยใกล้เคียงกับ 3,000 ส่วนประชากรผู้หญิงมี
ไปเลย
2,414 ใกล้เคียงกับ 2,000 นั่นเองค่ะ ก็คือ 3,000 บวก 2,000 เท่ากับ
ครูก็มีการบ้าน
5,000 ดังนั้นตำบลป่าสักหรือตำบลเนี้ยนะคะ มีประชากรรวมกันทั้งหมด 5,086 คนนะคะ เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลที่สุด คนไหนที่เพิ่งเข้ามากรุณาปิดไมค์ให้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหลักหมื่นบ้าง ประโยคสัญลักษณ์บอกว่า 15,619 15,619 บวกกับ 11,900 นะคะ คุณครูขอไปดูก่อนซิว่าใครเปิด
เชื่อเลยเนี่ยที่วางสาย
ไมค์ ไอเดียปิดไมค์ให้คุณครูด้วยค่ะ น้องไอเดียปิดไมค์ให้คุณครูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตั้งใจทำ
มีใครอีกนะ
อันนั้น กินอะไร แต่ที่เขาขยันสุด
คุณแม่น้องไอเดียรบกวนปิดไมค์ให้ด้วยค่ะ คุณแม่น้องไอเดียรบกวนปิดไมค์ให้ด้วยค่ะ ต่อมาประโยคสัญลักษณ์อยู่ด้านบนนะลูกนะเรามาตั้งหลัก ทีนี้เราต้องเพิ่มหลักหมื่นมาแล้วนะคะ เพราะว่าโจทย์มีหลักหมื่นเราก็ใส่เรียบร้อย จริงๆแล้วเวลาทำเด็กๆไม่ต้องตั้งแบบนี้นะคะ เอามาใส่เลย 1 อยู่ในหลักหมื่น 5 อยู่ในหลักพัน 6 อยู่ในหลักร้อย 0 อยู่ในหลักสิบ แล้วก็ 0 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ แล้วก็อันต่อไปครับ
คุณครูครับ อยู่หน้าไหนเหรอครับ
อันนี้ไม่มีอยู่ในหนังสือครับ ดูบนหน้าจอของคุณครูก่อน
อ่า ครับ
ดูบนหน้าจอของคุณครูก่อนนะคะ
ครับผม ครับผม
ครับผม ต่อไปเอาโจทย์ต่อมาก็คือ 11,900 ขีดเส้นใต้ 1 เส้น ต่อไปเรามาบวกก่อน หลักหน่วยบวกกัน0บวก0ได้อะไรคะ0บวก0ได้อะไรคะ
0ครับ
ได้0ต่อไปหลัก 10ค่ะ0บวก0
ค่ะ 0ครับ
ได้0อีกแล้ว ต่อไปหลักร้อย6บวก9
15 ค่ะ
5 ครับ
15ใส่5 ท
ใส่ 5เข้าไป
ดตรงไหนเอ่ย
หนึ่ง
ทดตรงเลข5หรือเลข 6
ทด
ที่หลัง
เลขห้าในหลักพัน
ค่ะ
ทด
ค่ะ
คุณครูบีใส่ทดแล้ว
ค่ะ
ต่อไป5บวกทด1เป็น
6ครับ
6 6บวก 1
ค่ะ
7
7ค่ะ ต่อไปหลักหมื่นค่ะ1บวก1
2ครับ
ค่ะ เก่งมาก คำตอบของ 15,600 บวก 11,900 เท่ากับ
2
27,500 ถูกต้องค่ะ ใครนะ ใครไม่ปิดไมค์นะ ใครไม่ปิดไมค์นะ เราก็จะได้ก็คือ 15,600 บวก 11,900 นะคะ เท่ากับ 2,750 15,600 มีความใกล้เคียงกับ 16,000 11,900 มีความใกล้เคียงกับ 12,000 ดังนั้นนะคะ เอา 16,000 นะคะ มาบวกกับ 12,000 เนี่ยนะคะ มันก็จะมีความใกล้เคียงกันมากที่สุดเลยบวกกันแล้วนะคะ ต่อมา เปิดแบบฝึกหัดหน้า 28 แบบฝึกหัดหน้า 28 เปิดเลยค่ะ วันนี้เป็น2หน้าเหมือนเดิม
คุณครูครับเมื่อวานหนูเผลอทำหน้าที่28ไปแล้วครับ
ครับ ถ้าทำแล้วก็ดูแล้วทำไปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตรงไหนที่ไม่ตรงกันให้หนูปรับแก้ได้เลยค่ะ
ค่ะหนูทำเสร็จ
โอเคค่ะหน้า
ร้อยใช่ไหม
28ค่ะเปิดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเปิดแล้วเรามาดูกันเลยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
หาผลบวกบางคนเสร็จแล้วก็ดูไปพร้อมกันก่อนนะคะเอาหาผลบวก หาผลบวกของอะไรของ 7,310 บวกกับ 1,090 นะคะเอาบวกกันไหนเด็กๆลองบวกของตัวเองก่อนบวกก่อนเลย ลองบวกสิ
คุณดูค่ะ 400
จุจุไว้ก่อนจุจุไว้ก่อนอ้าวลองบวกเองสิลองบวกเองสิ จุจุไว้ก่อนจุจุไว้ก่อนเฮ้ยจุจุไว้ก่อน
400
จุจุไว้ก่อน ได้เท่าไหร่นะ
1,400ครับ
จุจุไว้ก่อน มาดูสิบางคนตอบมาหลายคนเลยนะคะอ้าวเราเอาหลักศูนย์มาบวกกัน
2,400ครับ
8,000
ก่อนหลักหน่วยมาบวกกันก่อนลูก0บวก0ได้0ใส่0เลยให้ตรงหลักมันนะคะต่อไป1บวก9 1บวก9เป็นเท่าไหร่คะ
10ครับ
เป็น10ใส่0ท
1
ด1ตรงเลข3
ครับ
3
ออกต่อไป3บวกทด1เป็น
4ครับ
เป็น4 4บวก0ก็เป็นอะไรคะ เป็น4ใส่4ลงมาต่อไป7บวก1
4ครับ 8 ครับ
อ้าว 8ตอบเลยค่ะตอบตอบเป็นตัวเลขไทย 8,400 เด็กๆอย่าลืมคุณครูบีลืมอะไรนะลืมใส่อะไรไปนะ
น้ำค่ะ
คุณครูบีลืมใส่ลูกน้ำหรือเครื่องหมายจุลภาคนะคะ3หลักแล้วค่อยใส่1ครั้งนะคะเราก็จะใส่อยู่ตรงนี้ระหว่างเลข8กับเลข4ใส่ให้คุณครูด้วยนะคะ
น้ำค่ะ
เรียบร้อยนะคะต่อไปคุณครูไปข้อที่2ข้อ2นะคะ 3,900 บวก 3,900 นะคะบวกกับ 6,701 ไม่ใช่ 6,701 นะเวลาอ่านว่า 6,701 เอาหลักหน่วยมาบวกกันค่ะ9บวก1ได้
110 10ครับ
ใส่ 0 ทด
10 ครับ 1 ครับ
1 1บวก0 0 0หมดเลยก็ได้
1ครับ
1 0บวก7ได้7ต่อไป3บวก6
9ครับ
9อ้าวต อบตอบเลยค่ะ
ค่ะ
9,710 9,710 ตอบตอบได้เลย
ใส่เลขน้ำด้วย
ใส่ใช่ค่ะใส่ลูกน้ำให้คุณครูด้วย ใส่ลูกน้ำให้คุณครูด้วย เรียบร้อยไหมคะ
ปีขาซันเดย์บอกหนูว่าซันเดย์จะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่ใส่ลูกน้ำค่ะ
ใส่ให้คุณครูด้วยนะ ใส่ลูกน้ำให้คุณครูด้วย ต่อไปนะคะคุณครูไปหน้าถัดไปดีกว่า ไปแล้วนะไม่รอแล้วนะ
ค่ะ
หน้านี้นะคะบอกว่า 8,180 นะคะ 8,180 นะคะบวกกับ 4,828 เป็นเท่าไหร่กันนะ เอามาบวกกันเลยในหลักหน่วยค่ะ0หน่วยบวก8หน่วยเท่ากับ
0 8ครับ
เท่าไหร่8ค่ะเอาใส่8เลยค่ะให้ตรงหลักกันนะ ต่อไปค่ะในหลัก10ค่ะ8บวก2เป็น
10ครับ
เป็น10ใส่0ทด
ใส่0 ทด 1
ศูนย์ หนึ่ง
ทด1ไว้บนหลักร้อยต่อไป1บวกทด1เป็น
หกค่ะ
2ถูกต้องค่ะ2บวก8เป็น
หกค่ะ
10ค่ะใส่0ทด1ไว้บนเลข8ในหลักพันต่อไป8บวกทด1เป็น
หนึ่ง
อะไรคะ
เก้าค่ะ
เป็น9 9บวก4ค่ะลูก9ไว้ในใจข้างใน 4 10อะไร
3 ครับ 3ครับ
อ้าว13เอาใส่เลย
13 ค่ะ
เก่งมากคำตอบก็คือ 13,008
13,008
ตอบตอบเป็นตัวเลขไทยใส่เครื่องหมายลูกน้ำให้คุณครูด้วย เรียบร้อยนะคะ
หก
ข้อที่3
ค่ะ
ข้อที่3ในหน้า28นะคะสำหรับคนที่เพิ่งมานะคะพอถ้าเกิดหนูเข้ามาช้าหนูดูที่หน้าจอเลยว่าเอ๊ะตอนนี้เพื่อนๆอยู่ตรงไหนนะ ครูบีใส่ให้แล้วว่าแบบฝึกหัดหน้าที่เท่าไหร่นะคะ ต่อไปค่ะข้อที่4ค่ะ จำนวน 6,600 นะคะ 6,600 บวกกับ 3,400 ค่ะ 6,600 บวก 3,400 เอาศูนย์ในหลักหน่วยมาบวกกันก่อน
1 ตอบ1
0
1
0 บวก 0อ้าวใส่ได้0ค่ะถูกต้องในหลัก10ค่ะ0บวก0
หกได้ศูนย์
0ครับ
อ้าว 0
ศูนย์ค่ะ
ต่อไปหลักร้อย6บวก4ค่ะ
ค่ะ
10ถูกต้องค่ะใส่0ทด
หนึ่งค่ะ
1ทีนี้มาบวกกันสิ
คุณครูครับ
6บวกทด1เป็น
10
เจ็ดค่ะ
เป็น7 7บวก3
10ค่ะ
10
10เอาใส่เลยค่ะมีเลข10มี 1กับ0เอาใส่เลยคำตอบก็คือ
1
หนึ่งหมื่น
1,000 พอดีเอาตอบเป็นตัวเลขไทย ใส่เครื่องหมายจุลภาคหรือเครื่องหมายลูกน้ำให้คุณครูด้วย เอ๊ะทำมาหลายข้อแล้วไม่เห็นมีคำว่าอะไรนะ คำว่าอะไรนะ การอะไรนะ
เป็นบ้านครับ
โอ้
บ้านนะ
ยังไม่มีเลยวันนี้คุณครูไม่สั่งแน่เลยคุณครูสั่งหรือเปล่าเรามาดูกันสิ มีแล้ว คำว่าการบ้านแสดงว่าหนูต้องวงกลม
ผมทำการบ้านเสร็จแล้วครับ
ข้อ5กับข้อ
ทำแล้วค่ะทำแล้วค่ะ
6ไว้เลยค่ะการบ้านมีอยู่ในหน้า28ค่ะข้อ5กับข้อ6ย่อยเอาวงกลมเลย
หนูเสร็จ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คุณครูคะหนูเสร็จแล้วนะคะ
ดีมากค่ะคนไหนที่เสร็จแล้วเมื่อเวลาเราเรียนจบแล้วหนูไปตรวจ
แล้วครับ ครูครับผมเสร็จแล้วครับ
กับ หนูไปตรวจทานอีกทีนึงนะคะ
ผมเสร็จแล้วครับ
ครับผมทำเสร็จแล้วครับ
โอเคค่ะนั้นคุณครูครับ
ครูบีค่ะทำไมเมื่อกี้คุณครูไม่มีลูกน้ำคะ
คุณครูให้หนูดูเองไงคะให้หนูสังเกตเอง
ครูบีเมื่อกี้ผมก็จะทำข้อห้าเสร็จแล้ว ข้อห้าที่ครูให้การบ้าน
ค่อยๆทำ ค่ะค่อยๆทำนะคะ
หนูทำการบ้านเสร็จแล้วค่ะ
เก่งมากค่ะนั้นเราไปต่อหน้าสุดท้ายคือหน้า29ค่ะดูหน้า29
ห้า
หน้า 29หน้า29นี้นะคะเป็นวิธีการแสดงนะคะแสดงวิธีหาผลบวกโดยที่เขามีแค่ประโยคสัญลักษณ์มีคำว่าวิธีทำกับคำว่าตอบมาให้หนูอย่างเดียวหนูจะต้องนำจำนวนตัวเลขนั้นมาตั้งหลักเอาเองแล้วก็คิดเอาเองนะคะโดยที่คุณครูบอกก่อนเลยว่าเวลา
เจ็ด แปด
คุณครู
จะตั้งตัวเลขแต่ละหลัก
ทำเสร็จ นี้
ตัวเลขแต่ละหลักจะต้องมีความห่างกันนิดนึงนะคะแล้วก็ตั้งเขาให้ตรงหลักนะคะ อย่าให้ถึงขั้นครูบีใช้ไม้บรรทัดวัดนะตั้งให้ตรงนะลูกนะ ต่อมาวิธีทำข้อที่1บอกว่า 2,758 บวกกับ 7,206 เรามาดูซิเท่ากับเท่าไหร่บรรทัดแรกวิธีทำเอามาใส่เลยค่ะ 2,758 เด็กๆเขียนเลยค่ะ ให้ตรงหลักกันนิดนึงนะเราจะได้บวกแล้วได้ผลที่ชัดเจน
คุณครูคะหนูทำเสร็จแล้วนะเนี้ย
โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูซิว่าที่หนูทำเสร็จจริงๆนั่นน่ะมันจะตรงกับคุณครูหรือเปล่า ใครจะเป็นคนที่ถูกใครจะเป็นคนที่ผิดหรือคำตอบมันเท่ากันเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ต่อไปใส่บรรทัดต่อมาเลยค่ะ 7,206 เห็นไหมลูกครูบีขีดเส้นใต้1เส้นหนูก็อย่าลืมขีดนะคะ อ้าวเขียนได้เลย และที่สำคัญคุณครูบีลืมใส่อะไรไปเนี่ย เครื่องหมายอะไรคะ มันเป็นวิธีบวกเราก็ต้องใส่เครื่องหมายบวกถูก่ต้องค่ะ
เครื่องหมายบวกคะ
อ้าวมาบวกกันเลยค่ะ ในหลักหน่วยมาบวกกันก่อน8บวก6เป็น
6 6
14ครับ
8บวก6เป็น14ใส่4ทด1 คุณครูใส่ทดเป็นสีคนละสีกับตัวหนังสือนะ
1
เพื่อที่จะให้ ไม่ลืมนะคะ ต่อไป5บวกทด1เป็น
6ค่ะ
6 6บวก0ได้
6ค่ะ
ใส่6เลยค่ะต่อไป7บวก2ค่ะ
6 9ค่ะครับ
6
เป็น9ต่อไป2บวก7ค่ะ
9ครับ 9 ค่ะ
9 ได้คำตอบหรือยัง
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วขีดเส้นใต้2เส้นตอบเป็นตัวเลขไทยใส่ลูกน้ำให้คุณครูด้วย ข้อที่1นะคะตอบ 9,964 ค่ะ
9,964ค่ะ
ต้องค่ะ ตอบเลยค่ะ ตอบให้เรียบร้อยเลยนะคะ
และ8 9 10 11ใส่หนึ่ง
ตอบเลย
หนึ่งสามได้สี่
ตอบข้อหนึ่งเสร็จแล้ว
และ5 6 7 8 9นี้ได้ห้า
เห็นไหมคะ
เอาสี่
ข้อที่ 1นะคะ
ชุบขึ้นมา สี่
เสร็จไหมงั้นคุณครูอธิบายข้อที่2รอเลยนะคะ
6 12 3
ข้อที่2บอกว่า 9,537 ค่ะลูก บวกกับ 4,054 9,537 บวกกับ 4,054 เด็กๆตั้งเลยค่ะ ตั้งโจทย์เลย
ตอบ 10,000 9ใช่ไหมครับ
ตั้งเลขตั้งหลักก่อนเลยค่ะ
1,000
ให้มันตรงกันก่อน
อืม
ใส่ให้เรียบร้อย ตั้งหรือยัง
6
ครับ
ก็จะได้เป็น 9,537 ใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
5,937 ค่ะ บวกกับ 4,054
4,054
บวกกันเลย บวกกันเลย บวกเสร็จแล้ว เราก็ตั้งหลักตัวทุกตัวให้ตรงกันใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็ทำไมคะ มาบวกในหลัก
หนึ่ง
หนึ่งสี่
มาบวกในแต่ละหลักกันนะคะ
สอง
หนึ่ง
บวกกัน 7 ในหลักหน่วยบวกกับ
เอ็ด
4 7 บวก 4 เป็น
อืม
11ครับ
ใส่ 1 ทด
11ค่ะ
11 ถูกต้องค่ะ
1
ใส่ 1 ทด 1 ให้เรียบร้อย เรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยค่ะ
ต่ ไปค่ะ3บวกทด1เป็น
สี่ค่ะ
เป็น4
สี่
ใส่เลยค่ะ4บวก5เป็น
เก้าครับ
เก้าค่ะ
เป็น 9ถูกต้องค่ะต่อไป5บวก0 5บวก 0
ครับ
เก้าค่ะ
เก้าครับ
5บวก0ได้5ต่อไป9บวก4ค่ะ
เก้าบวกสี่ได้สามค่ะ
13 ครับ
ใส่เลยค่ะ13ตอบตอบได้เลยค่ะ 13,591ตอบตอบตรงนี้เลย
ไปแล้ว 13,591ค่ะ
ถูกต้องค่ะตอบตอบเลยจ้า
ไม่แปะไปละ
ค่ะหนูเสร็จทั้งหน้าแล้วค่ะ
โอ้โห ค่อยๆทำค่อยๆคิด ต่อไปนะคะคุณครูจะไปข้อต่อไปแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
คุณครูข้อต่อไปดีกว่า ข้อต่อไปคือข้อที่3นะคะ
สามค่ะ
เด็กๆดูเลยข้อนี้นะคะจะต่างกับข้อ1ข้อ2คือเขาจะเป็นหลักอะไรแล้วคะลูก
หลักหมื่นค่ะ
หลัก หมื่นนะคะเรามาดู
ค่ะ
21,733 นะคะบวกกับ 31,574 มาดูซิเราจะได้เท่าไหร่นะคะอ้าวตั้งหลักเลยค่ะให้ตัวเลขตรงกัน
ส่งสี่
ใส่เลยค่ะ
สองหก
26734ใส่เรียบร้อยใช่ไหมคะ ไปจำนวน
คุณครูครับ
ค่ะ
ขา
107
จำนวนต่อไปคือ 32,574 ขีดเส้นใต้1เส้นแล้วก็เครื่องหมายบวก เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปเรามาบวกในหลักหน่วยก่อนนะคะหลักหน่วยคือ3กับ4 3บวก4ได้3บวก4เป็นเท่าไหร่คะ
สี่ได้เจ็ด
เจ็ดครับ
เป็น 7 อ้าวใส่ 7ค่ะใส่7ใต้เลข0เลยต่อไปหลัก
เจ็ดค่ะ
เจ็ด
10ค่ะ3บวก7ค่ะลูก
เป็น10ครับ
เป็น10ค่ะใส่ 0 ทด
ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง
เก่งมากใส่0ทด
หนึ่ง
1ต่อไปหลักร้อย7บวกทด1เป็นอะไรคะ7บวกทด 1 เป็น8
แปดครับแปด
8บวก5ค่ะลูก8บวก5 8ไว้ในใจเอามือขึ้นมาอีก 5เป็นเท่าไหร่
สามครับ
สาม
สามครับ
10
ค่ะ
10
13ค่ะ
ใส่3ทด1 1ในหลักพันแล้วนะตอนนี้1บวกทด1 เป็น
13 ค่ะ หนึ่ง
2 2 บวก2เป็น
สอง
สี่ครับ
เป็น4ค่ะต ต่อไปหลักหมื่นค่ะ2บวก3ค่ะลูก
สองค่ะ
2บวก3เป็นอะไรนะ
สี่ค่ะ
เป็น 2บวก 3เป็น
เป็นห้า
5คำตอบคือ 54,307 ตอบเลยค่ะ
สามห้าค่ะ
เป็นตัวเลขไทยใส่เครื่องหมายจุลภาคให้คุณครูด้วย
ประหยัด
ห้า
ต่อไปข้อ4ค่ะ 24,635 บวกกับ
54,307ค่ะ
3,851 นะคะ เอาใส่เลยค่ะ โอ้ลืม ต้องเป็นอะไรนะเนี่ย การบ้านข้อ4เป็นการบ้าน
บวก
ข้อ5ข้อ6ก็เป็นการ
38,000 หนึ่งค่ะ
เป็นการบ้านเห็นไหมสรุปว่าในหน้า
ครับ
29 การบ้านคือข้อ4ข้อ5 และก็ข้อ
ห้า
อะไรคะ การบ้านมีหน้า 28 คือข้อ 5 ข้อ 6 วงกลมเลขเลยค่ะ
ข้ามไปแล้ว
แล้วใช่ไหมคะ
ได้
วงกลมแล้วทีนี้เด็กๆก็ไปดู นะคะในหน้า 29 ในหน้า 29 ก็คือข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 วงกลมให้คุณ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้ฟัง มีใครไม่ทันบ้างเนี่ย มีไหม เรามาสรุปความคิดรวบยอดในเรื่องนี้นะคะ ก็คือการหาผลบวกเนี่ยนะคะ โดยการตั้งบวกแบบมีการทดนะคะ ก็คือทำได้ง่าย ๆเลยนะคะ ก็คือเราสามารถเขียนเลขโดดนะคะ ก็คือ0ถึง9เลขโดดนะ ในหลักเดียวกันให้ตรงกันนำจำนวนในหลักเดียวกันเนี่ยมาบวกกันนะคะ โดยเริ่มบวกนะคะจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน แล้วก็หลักหมื่นนะคะ หรือถ้ามีมากกว่าหลักหมื่นก็คือหลักแสนหลักล้านแบบนี้นะคะ แต่ถ้าผลบวกในหลักใดเนี่ยครบ10หรือมีค่ามากกว่า10นะคะ ให้เรานะคะทดจำนวนจนครบ10เนี่ยไปรวมกับผลบวกในหลักถัดไปทางซ้ายมือนะคะอันนี้ก็คือความคิดความรู้ในเรื่องนี้ที่เราเรียนนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูสั่งนะ อยู่ในหน้า 28 ข้อ 5 ข้อ 6 หน้า 29 ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6
ครูคะหนูทำข้อสี่อยู่ค่ะ
ผม โอเค